วันนี้ผมจะมาแนะนำเบ็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำไปหลายครั้งแล้วสำหรับเบ็ดนี้ก็คือ Eternal King นะครับอันนี้นี่เองข้างหลังของผมนะเป็นเบ็ด craft level 650 ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เขา bug เบ็ด skill อะทุกคน หรือจะเป็นแบบอัปเดตมาใหม่ๆ หลายๆ อัปเดตเนี่ย เขาก็ยังเป็นเบ็ดที่ขี้โกงอยู่เสมอนะครับ อันนี้แนะนำให้ทุกคน craft มาทำไมเบ็ดนี้ถึงแบบ เอ้ยทำไมแบบมี skill ขี้โกงอีกแล้ว ก็จะมีช่วง bug ล่าสุดใช่ไหมทุกคนที่แบบเบ็ดเคี้ยวฉลามที่แบบตก perfect 3ครั้งเนี่ยแล้วจะมีเมกาโลดอนมางับใช่ไหม ถ้าเราตกได้สีแดงเนี่ยเขาก็จะแบบเลื่อนขั้นไปแบบเป็นวาฬเลยนะ บางทีก็แบบ secret เลยนะทุกคน อันนั้นเนี่ยจะเป็นช่วง bug นะครับ แต่ก็ รู้สึกว่าจะมีบางเซิร์ฟที่ไม่ได้เหมือนกันครับ คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่า bug หรือเขาแบบปรับให้เป็นแบบนี้ และแน่นอนครับผม Eternal King ครับเขาก็เลยมีเหมือนกันครับไม่น้อยหน้า อันนี้น่าจะโดนแก้แล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังได้อยู่นะ ก็คือด้วยว่าเดี๋ยวอธิบายก่อนสำหรับ skill นะครับ skill เบ็ด Eternal King อันนี้เบ็ดเลเวล650 นะครับเขาจะมีโอกาส 15%นะครับ ถ้าทำปลาหลุดมือเนี่ยเขาจะได้ปลาตัวนั้นมา แต่ว่าจะไม่ติดเอฟเฟกนะ คือเบ็ดนี้เนี่ยเขามีติดเอฟเฟกโลภใช่ไหมซึ่งจะขายได้คูณ 4 นะครับ ถ้าทำปลาหลุดมือเนี่ยเขาก็จะไม่ติดเอฟเฟกอันนั้นไม่เป็นไรทุกคน แต่ว่าครับทุกคนสิ่งที่เขาปรับนะครับ ไม่รู้ปรับหรือ bug นะ ก็คือจากปลา legend เนี่ยนะครับจะเลื่อนเป็นระดับ mythical ครับ เป็นไงนะครับเมื่อเราทำปลาหลุดมือ ซึ่งมีคนเนี่ยไปเล่นแบบช่วงแรก ๆ ใช่ไหมเขาไปตกแบบได้ mythic แต่ว่าขึ้นไปเป็น secret เลยนะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าน่าจะขี้โกงเกินไปมา ตอนนี้มาถึงเกาะโบราณแล้ว จังหวะที่แบบอธิบายใช่ไหมสำหรับเบ็ดนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการได้ Eternal King นะครับอันนี้ให้เรามาที่เกาะโบราณนะครับ แล้วก็เปิดประตูห้อง craft ให้เรียบร้อยนะทุกคน อันนี้เนี่ยผมไม่ได้มานานครับ แต่ว่ามันรื้อฟื้นนิดนึงเผื่อหลาย ๆ คนแบบผู้เล่นใหม่ยังไม่เปิดห้อง craft ซึ่งการเปิดห้อง craft เนี่ยคลิปผมก็ทำมาไว้แล้วครับอาจจะต้องหานิดนึงนะครับสำหรับการเปิดห้อง craft โอเค เดี๋ยวเข้ามานะครับ สำหรับวิธีการเข้าห้อง craft แน่นอนเขาจะมี4แท่นนะครับ ให้เราไปหาเนี่ยสีแบบฉาดทั้ง4สีเนี่ยสีม่วงเนี่ยตกได้ครับ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยทางเข้าน้ำตกที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับอยู่ข้างใต้น้ำตกนะครับ แล้วก็สีเขียวอยู่ตรงเบ็ดฟีนิกซ์ส่วนสีส้มนี่อยู่ข้างบนเลยครับ บนภูเขาเกาะโบราณนี่แหละแต่อยู่ข้างบนเลยครับ แล้วก็การที่เราจะเปิดประตูเนี่ยหลังจากที่เราได้ครบใช่ไหมเราก็ต้องมีสุริยุปราคานะครับ เปิดก่อนถึงจะหมุนได้เป็นประมาณนี้นะทุกคน แน่นอนว่าถ้าทำกับเพื่อนเนี่ยจะง่ายกว่า
กาวิปช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้า map ต่างๆ ใน Roblox มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมาย เพียงแค่กดมาที่สินค้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Blox Fruits Anime Defender Anime Vanguard หรือจะเป็น map ตกปลาชิวๆก็ยังมี และนอกจากนี้เรายังมีบริการต่างๆ game pass ไม่ว่าจะเป็น AFK Farm หรือจะเติม game pass เติม Robux เราก็มีซื้อสินค้าแล้วรับของได้ที่เพจกาวิปช็อป
อันนี้เป็น Eternal King นะครับที่ให้ครับ แต่ว่าของ หายากนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้ายแบบ lunar นะครับ หรือจะเป็นไม้แบบลาวา ตกได้ อันนี้พอหาได้ง่าย แต่อันนี้เลยครับเรียกได้ว่าของหายากสุด ซึ่งต้องหาทั้งหมด 2 อันนะไข่มุกเนี่ยไข่มุกตกได้จากข้างหลังกออ่าวนะทุกคน แต่ว่าได้ยากครับเป็นการตกหอยแต่ว่าเป็นลุ้นอีกทีนึงนะว่าจะได้เป็นไข่มุกแบบทองคำหรือเปล่า หน้าตาของไข่มุกทองคำก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สำหรับเส้นด้ายวิเศษนะ lunar อันนี้ก็สามารถแบบตกปลาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีแถมมากับปลาใช่ไหมแต่ก็แบบได้ยาก แล้วก็สำหรับไม้นี้เนี่ยก็สามารถตกได้ที่บ่อลาวานะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด แต่ใช่แหละครับ ตกที่บ่อลาวา ใช้เบ็ดลาวา หรือจะใช้เบ็ดบ่อเขียวหรือจะเป็น enchant ก็ได้นะ enchant ที่สามารถตกบ่อกดกับบ่อลาวาได้ เดี๋ยวแวะมาดูนิดนึงเนี่ยไหนก็เป็นทางผ่านนะครับ อันนี้เป็นจุดตกไข่มุกสีทองนะครับ ที่ใช้ craft Eternal King เดี๋ยวเปิดเรดาร์ปลาแล้วกันจะได้แบบมองเห็นได้ง่ายๆนะทุกคน เราสามารถตกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในจุดนี้วูรู้สึกว่าวงใหญ่ขึ้นนะแต่ก่อนแค่แบบเล็กๆ เราจะได้หอยแบบนี้มานะ แต่เป็นสุ่มๆนะทุกคน แล้วก็งัดขึ้นมาครับ คือเราต้องงัดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นสุ่มไข่มุกข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวสังเกตดูเห็นไหมอันนี้ผมได้แบบธรรมดาครับ ได้เป็นไข่มุกธรรมดานะ เป็นประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการหาไข่มุกทองคำแต่ก็ได้ยากครับ และนี่ก็จะเป็นวิธีการได้เบ็ด Eternal King นะครับส่วนสำหรับ Enchant ที่ผมแนะนำก็จะเป็นล่อเหยื่อ 55 นะทุกคนอันนี้เลยนะครับ สามารถเอาไป AFK Farm ได้เลย อันนี้เป็นเบ็ด AFK Farm ของผมเนื่องจากเบ็ด 1,000 เนี่ยโดน nerf ก็เลยแบบเหงาเลยนะ หลังจากที่หาเงินได้แบบ 6-7 ล้านภายในคืนเดียวก็ไม่ได้แล้ว หลังจากที่โดน nerf ผมก็เลยกลับมาที่เบ็ดเก่าของผมนะ เบ็ดปล่อย bot นะครับ เบ็ด AFK Farm ก็คือเน้นทำปลาหลุดมือนะครับ แน่นอนว่าก็คือจุดนี้นี่เอง มีโอกาสได้ทั้งหินใหม่นะ แล้วก็ปลานะครับ เราเน้นแบบปลาหลุดมือ เพราะว่าก่อนนี้เนี่ยปลา mythic เนี่ยออกง่ายและลบ speed เยอะใช่ไหม คือถ้าค่าลบ speed เยอะเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะแบบทำปลาหลุดมือได้เร็ว เป็นไงทุกคนนะครับเรียกได้ว่ารัวๆเลยนะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 ชั่วโมงก็ได้ประมาณ1.5 ล้านนะทุกคน เป็นประมาณนี้ บางวันก็ได้หินใหม่แล้วแต่ดวงแล้วกัน มาเดี๋ยวลอง test ให้ดู อันนี้เนี่ยผมจะทำปลาหลุดมือนะครับ นี่ครับปลาหลุดมือก็คืออย่างนี้ ปึ๊บ เราก็ set bot ให้แบบโยกหลบปลาเลยนะ แต่ถ้าปลาลบ75เนี่ยแป๊บเดียวเขาก็แบบหลุดมือแล้วเขาว่าอยู่แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่หลุดเลยฮะ แต่ว่าถ้าเราทำปลา mythic หลุดมือก็ได้ปลา mythic นะทุกคน ออกค่อนข้างถี่เลยนะ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม เขาจะไม่มีติดเอฟเฟกต์สุริยุปราคานะครับ เมื่อกี้เห็นไหม อันนี้เป็นการทำปลาหลุดมือนะครับ ก็เลยแบบจะไม่ติดเอฟเฟกต์นี่แล้วต่อเนื่องเฉยเลยนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวหลุดมือ แล้วถ้าติด 15% รัวๆเราก็จะได้แบบรัวๆ เอาล่ะตัวนี้ดูซิว่าได้ไหมครับ คือถ้าเราติดโอกาส 15% ทำปลาหลุดมือเนี่ย เราจะได้นะทุกคนเป็น mythic อันนี้ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมไม่รอมาแล้วล่ะ ผมถ่ายคลิปไว้ให้ดูละ อุ้ยอันนี้เป็นแบบใส่ฟ้าเปล่งป้าง อ่ะ หลุดให้ดูหน่อย ไม่ได้อีกอีกทีนึงเห็นไหมก็จะแบบปลาหลุดมือรัวๆนะครับแต่ไม่ติด 15% ให้ผมเลยแน่นอนว่าเบ็ดนี้เนี่ยเราจะใช้ AFK นะครับคือเราไม่ต้องดึงบอทอะไรมากมายเห็นไหมให้ปลาเขาวิ่งเป็นหลุดมือเองเลยนะแล้วเราก็จะได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ 15% นะทุกคนโอกาส มาแต่ว่าตัวนี้หลุดให้หน่อยเราจะได้รู้ว่า Legend อัปเกรดเป็น Mythic ได้ ไม่อีกแล้วฮะแต่ความจริงผมอัดคลิปไว้แล้วล่ะ เผื่อหลายๆคนสงสัยนะว่าเอ้ยทำปลาหลุดมือขนาดนี้ไม่เสียเหยื่อเหรอเนื่องจากเบ็ดนี้เนี่ยความเร็วเขาแบบทะลุ100นะถ้าเราใช้ enchant แบบล่อเหยื่อ55นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับคือเราจะไม่เสียอะไรเลยนะทุกคนในการปล่อยบอทครั้งนี้นะครับ AFK หรือว่าอะไรนะครับคือหย่อนปุ๊บปลาก็กินปั๊บเลยนะทุกคน เราแบบเน้นหลุดมือนะคือเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยครับทิ้งไว้นะเบ็ดเนี่ยคือตอนที่เขามีช่วงแบบเบ็ดเขี้ยวฉลามกำลังฮิตๆนะเบ็ดนี้ก็ทำได้นะทุกคนแต่ว่าเบ็ดเขี้ยวฉลามเนี่ยเขาแบบทำแบบโอกาสทำได้ง่ายกว่านะเพราะว่าตก perfect ใช่ไหมแล้วก็แบบสามารถเลือกได้เลยสมมุติว่าถ้าติ้งแดงก็แบบสามารถเลื่อนขั้นได้ง่ายๆใช่ไหมแต่นี้เนี่ยคือติ้งแล้วต้องพึ่งโชว์อีกไงก็เลยแบบอาจจะทำได้ยากกว่าเบ็ดฉลามนะแต่ก็เป็นเบ็ด AFK ทุกคนยังทำได้อยู่นะในตอนเนี้ยก็คือแบบจาก Legend ขึ้นเป็น Mythical ยังทำได้อยู่นะ เราอาจจะต้องหาเซิร์ฟดีๆนะทุกคนนะเผื่อใครแบบอยากปล่อยบอทฟาร์มโดยที่แบบไม่ต้องเสี่ยงโดนแบนอะนะสูตรนี้คือยังไงก็ไม่โดนแบนนะครับเพราะว่าเป็น skill จากเบ็ดเขาใช่ไหมไม่โดนแน่นอนเพราะว่าเนี่ยผมใช้มา 20,000 กว่าแล้วทุกคนโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ Eternal King
ตอนนี้ผมเพิ่งสังเกตว่ามีวาฬสีขาวมาด้วยเหรอดูตาแดงก่ำเลยฮะอันนี้ไม่รู้เข้ามานานหรือยังเดี๋ยวผมลองตกดูหน่อยนะผมว่าแปลกๆและสำหรับบ่อวาฬขาวเนี่ยทุกคนเชื่อป่ะว่าเบ็ดผมเนี่ยเลเวล 1,000 นะครับพร้อม enchant แบบว่า Immortal มาก็คือบวกโชคอีก 75% นะครับคือค่า luck ของผมเนี่ยทะลุ 200 พร้อมกับออโรรานะไม่มาครับและนี่คือว่ายมาจนแบบจะสุดแล้วอ่ะเกินครึ่งทางแล้วทุกคนดูและการตกนี่ถี่มากนะเบ็ด 1,000 อ่ะถึงแม้จะโดน nerf ก็เถอะแล้วยากขนาดนั้นเลยเหรอเกินทุกคนผมนั่งตกมา8 นาทีอ่ะ เฮ้ยจะสุดบ่อแล้ววาฬตัวนี้เขาพิเศษอะไรกับเพื่อนเนี่ยผมไม่ได้หรอ ถามจริง ยันวินาทีสุดท้ายครับเดี๋ยวผมไปประเมินดูนะทุกคนอยากรู้ว่าจะเป็นแบบสีเหมือนกันหรือเปล่านะซึ่งเอฟเฟกต์อันนี้เนี่ยขายได้น้อยด้วยนะไม่ได้แพงทุกคนนี่ไงทุกคนวาฬขาวอุ้ยแต่ไม่เหมือนกันแฮะอันนี้ผมลองไปประเมินดูนะไม่ใช่นะปกติแล้วถ้าเป็นตัวนั้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบตาแดงๆใช่ไหมแต่เท่าที่ดูก็ไม่น่าใช่นะครับผมว่าอาจจะพิเศษกว่าไหมแต่บ่อเขาเขียนว่าเป็นบ่อแบบประมาณนี้นะคือแบบสีขาวแต่ว่าพอประเมินดูไม่ใช่นะตาไม่แดงอ่ะคือรอยแผลก็แบบไม่แดงด้วยอ่ะ